สวัสดีครับ รีวิว Honda Phantom นะครับ รถคันนี้รถปี ห้าสิบ นะครับ กุญแจบนลายไฟนะครับ เป็นรุ่นลายไฟรุ่นตัวสุดท้ายนะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวต่อให้เต็มเลย ถังสวยๆนะครับ รถมือสองนะครับ มีตำหนินะครับ ก็คือ สนงสนิมอะไรอย่างนี้ครับ ทั่วทั่วไปนะครับ นี่ครับ มีคราบขี้กงขี้เกลือเงี้ย นะครับ ไม่สองหมื่นสี่นะครับ เอ่อ แจ้งเพิ่มเติมนะครับ พอดีเอาไป เอาไปล้างถังมา ไม่รู้ช่างทำยังไง สายไมค์ขาดครับ เดี๋ยวไปแจ้งทำเพิ่มนิดนึงนะครับ รถมือสองตามสภาพ นะครับ มีหน้าร้านนะครับ ส่งได้นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ รถเครื่องดีนะครับคันนี้ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบเบรก ระบบไฟเลี้ยวอะไรติดหมดนะครับ แต่ดัง สต็อปเปอร์ติดนะครับ รถเดินเบาเรียบนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นรถเดิมเลย เครื่องนิ่มๆนะครับ เดินเบาเรียบๆเลยนะครับ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ แค่เพิ่มตำหนินิดนึง เริ่มลอกล่อนนิดนึงนะครับเบาะ มันก็กรอบตามอายุนะครับ ไฟเลี้ยวอะไรติดหมดนะครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ ร้านน้องก้าวน้องเกียวนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ขอบคุณครับ